สวัสดีค่ะมื้อนี้นางลิกับสิพามาเบิ่งน้ำท่วมเนาะค่ะบ้านที่นางลิอยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่นี่คือมันลดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวนางลิพาไปเบิ่งนะคะ หน้าศาลาหมู่12อันนี้ลดแล้วค่ะ นี่นะคะ ทุกคน นี่มันลดแล้วค่ะอัน นี่นะคะน้ำท่วม
ไปทางศาลาแม่
นี่ศาลานะคะ ศาลาหมู่12น้ำเข้าไปในบ้านจะแบบนี้เลยนะคะน้ำเข้าไปข้างในเลยค่ะนี่มันลดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาไปชมข้างในนะคะ อันนี้มันลดแล้วนะคะทุกคน น้ำเพิ่งลดวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมน้ำลดแล้วข้างในบ้านจะเป็นเช่นไร
บ้านนี้ไม่เป็นไร
นี่ค่ะ น้ำก็ได้
เขาขุดคลองแล้ว
ลดมาแล้วนะคะนี่ค่ะเขาเพิ่นกระ โอ้กระแชะเชอะนะคะ น้ำท่วมท่วมขึ้นมานี่เลยนะคะทุกคน มองหอยป้างูเหี่ยวเขามาหมดนะคะนี่ค่ะทุกคน เพิ่นก็
ไปเกิดหัวมาใต้หา
นี่นะคะ เพิ่นก็ยกของขึ้นไว้นะคะห้อง แป้งกระเจกนะคะนี่ค่ะเพิ่นก็ยกของขึ้นไว้ เมื่อนี้น้ำลดลงแล้วค่ะเบิ่งม้าค่ะทุกคนม้าก็
ไปมุ่งศาลากันเถอะค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินพาไปดู
มุ่งศาลา
ตรงนั้น
ไปมุ่งศาลาก่อนแม่
นี่นะคะ
เขาจะได้รู้
เดี๋ยวเดินพระไทยเดินนำหน้าเดินไปทางท่านพระใหญ่กิจนะคะ นี่น้ำลดแล้วค่ะเมื่อวานที่นั่งลิมาน้ำท่วมนะคะ
ความจำหนีนี่จ้ะ
ท่วมเกือบเพียงเอวนะคะ โอ้
ค่ะ
นี่ค่ะไปชม ท่วมหลายปะยาย บ่โอ้ต้นไม้ก็โค่นเนาะ ออกแล้วต้นไม้
ขนาดนี้ยังดีอยู่เด้
บ่
ยังออกนอนลูก
อันนี้มันลดได้แล้วเนาะ นี่เนาะ
นี่ลดแล้ว
เมื่อวานนี่ท่วมแห้งมี
วันก่อนขึ้นว่านนู้นมายังกะขั้น
ต้นไม้ก็ล่มนะคะอันผลกระทบต้นไม้ล่มหลายค่ะอยู่ พ่อบ้านอันไฟดับสองมือสองคืนนี่ค่ะ
เยอะเยอะแนะนำ
ไฟผึ่งมาเนาะค่ะ ไป
ฮะ
ไปไปไปเดินไป เดินไปเร็วๆ
อะไร
เออกระซังนั่น นี่ค่ะเดินไป
หนูอยากเล่นน้ำร้อน
นี่ค่ะน้ำท่วม ค่ะภาพมาชมนะคะ อันนี้บ้านกระแชง
ใหญ่
อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะตำบลกระแชงนี่ค่ะ
หมู่12เลย
นี่ค่ะ ตรงศาลาหมู่12ของเราน้ำท่วม เห็นบ่คะ อันนี้บกแล้วก็ไข่แน่ค่ะบกเท้าดำขึ้นเฮือนอยู่บ่ บ่บกแล้วนะ จะว่ามาว่าน
แม่ไปมั่งคง
ก็ตัดปลายาง เอาเข้าต้นนี้แหละต้นนี้ย่างผ่าน้ำได้ <laughs> อู้ต้นไม้ก็โค่นนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนต้นไม้ใหญ่โค่นมั้งค่ะ อันนี้มันลดแล้วนะคะ เมื่อวานมันท่วมแห้งค่ะ
ไปมุมนั้นซ้ำเขาเด้อ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนี่ค่ะ ใช่
ล้านตอนนี้สำนิ้วก้อยก็บอกว่า
โอ้นี่ค่ะน้ำยังแห้งอยู่ค่ะเด้อค่ะ ทุกคน อุ้ยไม่บ่ไปดอกแท้ นี่ค่ะเฮือนพ่อใหญ่เสือเฮานะคะนั่น น่ะก็ลงขยะไงเนาะค่ะก็น้ำท่วม ไปนี่เฮาก็กลับกันค่ะ รถตามมาแล้วไปเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลบรถหลบรถหน่อย โอ้ย ช้าๆแน่ ใครหลบมา
ตัวใหญ่มากเลย ต่อ
เดี๋ยว ไปเล่นน้ำนะ
ไปไปทาง
ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะน้ำท่วมค่ะนี่4 นาที อย่าเล่นเด้อสิพาไปหาพ่อหน่อยอยู่เด้อ